สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดาจะพาไปตามอาจารย์ปริศนานะคะ พระอาจารย์ปริศนาโค้งสุดท้ายพี่น้องให้ทั้ง 2 ตัวและ 3 ตัวนะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ่เปลี่ยน เน้นหนักโต74แต่ว่า อันข้อสำคัญว่ายัน โต74เห็นเขาเจ้าลงหลายก็ยันมันไปบนเนาะแต่ว่า
ค่ะ
มันล่างนั่นล่ะแต่ว่ายันมันหนีไปบนเนาะ
ค่ะ
<laughs> ยันมันไปบน อันเพราะว่าเลข74นี่ พระอาจารย์ไล่มาทุกสูตรเนาะไล่ มันมาเหลือ7มาเหลือ4ตัวเดียว มาเหลือ4ตัวเดียว คันเหลือ4ตัวเดียวนี่มัน ทั้งเบิดมันหลายสูตรมัน10กว่าสูตรเนาะ เอามาเทียบแล้วเรียบร้อยเหลือ4ตัวเดียวคันเหลือ4ตัวเดียวนี่ ก็คือของเทือนั่นล่ะคือของเทือคันมันเหลือตัวเดียวก็
ค่ะ
คิดว่า มัน100%เนาะ ก็เลยจับคู่ใส่74คันใส่74ตัวคู่มันนี่ หลัก10นี่ก็ เทียบแล้วเรียบร้อยมันก็เหลือ7ตัวเดียว แต่ว่าคันผู้ใดที่มัก8ก็บ่เป็นหยัง8แต่ว่าพระอาจารย์
ค่ะ
ที่ว่าบ่มัก8ก็เพราะว่า8นั่นไปส้นหลักหน่วยปัดไปส้นหลักหน่วยเอามาเทียบแล้วหลัก10มันเป็นขี้ หลัก10บ่เป็นคู่ หลัก10เป็นเลขขี้ก็เลย ปัด8ออกปัดไปส้นหลักหน่วย ไปส้นหลักหน่วย พอหลักหน่วยมัน4 6 8เลขงวดนี้มันเป็นคู่ขี้แหมโยมนนทิยา
ค่ะค่ะ
มันเป็นเลขคู่ขี้ขี้คู่มันบ่เป็นขี้ขี้
ค่ะ
คือผู้ใดสิมักขี้ขี้ก็แล้วแต่ละบ่เป็นหยังแต่ว่าพระอาจารย์มัก ตามสูตรตามหยังก็เลยว่า มันเป็นขี้คู่งวดนี้เป็นขี้คู่คือเก่า
ค่ะ
เพราะว่าตาม ที่เฮ็ดมามันก็ คันมันข้างล่างมันเป็นขี้สองเที่ยวแล้วเที่ยวที่สามนี่
ค่ะ
มันบ่เป็นขี้ มันบ่เป็นขี้ขี้ มันเป็นขี้คู่หรือว่าคู่คู่ไปจังซั่น
ค่ะ ค่ะ
เที่ยวนี้มันก็เลยเป็น ขี้คู่คันขี้คู่ก็74
74มีตัวรองบ่ค่ะพระอาจารย์มีตัวกันบ่
ตกกันกันตกเก้าหั่นละเอา78ตัวเก้า
โอ้
ตัวเดียวคือกัน
เจ็ด
กันตัวเดียวบ่ต้องกันหลาย
78เป็นตัวกัน
แม่
74 เป็นตัวเน้น
78 ตัวเน้นคือเก่า แต่ว่าเอาบนเอาล่างให้เด้อล่ะ
บนล่าง
เอาบนเอาล่างนะ
นนทิยาจะเขียนว่าบนล่างไปกลับ
ได้ยินว่าพี่น้อง บนล่างไปกลับเด้อจ้ะเด้อบ้านี้
เออเอาบนเอาล่างนะ
จ้ะ
เพราะว่า เห็นผู้ใดบอกก็มีแต่ มักบนมักบนเพราะว่า เดี๋ยวมันบ่ มักบนน้ำดอก
ค่ะ บนล่างไปกลับ
ก็แล้วมีตอนนี้ล่ะโค้งสุดท้ายมาย้ำให้ฟัง
สรุปว่าโค้ง
มาย้ำให้ฟัง
สุดท้ายก็มีเน้น74กัน78ให้ซื้อบนล่างไปกลับนนทิยาเข้าใจถือบ่ค่ะพระอาจารย์
แมน แมน แมนอยู่แมนอยู่
เพราะว่าจะทุกเที่ยนี่สิเน้นล่างเดี๋ยวนี้ให้ไปกลับบนล่างเลย บางคนงวดที่ผ่านมาก็บ่ได้จักบาทเพิ่นซื้อบ่กลับแต่ว่านนทิยาบ่ได้ซื้อ
แมน นั่นล่ะเพิ่นบ่ขึ้นบนน้ำเพิ่นบ่นั่นน้ำเพิ่นก็เลยบ่ได้ซะ
ซ้ำกันอีกแล้วบ่
บาดนี้ก็เลยว่าให้ไปถ้าเดี๋ยวมันไปบนก็ให้เอาไปบนน้ำซั่นดอก
ค่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
เพราะว่าเลขมันก็ ไปได้หมดเนาะ
แม่นเลข
บางทีเรามั่นใจล่างก็ขึ้นบน
แต่ว่า คันมันไปมันก็สิไปกอดครูคือเก่าหั่นล่ะมันบ่หนีครูมันบ่แตกครูดอก บ่แตก
แต่พระอาจารย์บ่มีเลขอันบ่มีเลขสามตัวเลขปลดหนี้บ่มีแล้วบ่ค่ะ
กันไป อัน พระอาจารย์บ่ได้เฮ็ดแหมอันบ่มีเวลาช่วงนี้บ่ค่อยได้อยู่แหม
ค่ะ
บ่ค่อยได้อยู่ปานใดบ่ค่อยได้อยู่มื้อนี้ก็โยมมาขนไม้ซอยก็เต็มอยู่นี่
อืม
ก็เลยบ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ด ต่อไป เที่ยวต่อไปอาจสิได้เฮ็ดอยู่ บอกว่าถึงบอก
โค้งสุดท้ายนะคะ
เพราะว่าคนก็อัน สนใจอยากได้แต่เลขสามตัว
แม่นค่ะเลขสามตัวเลขปลดหนี้ของพระอาจารย์หางเดียวคือแต่ก่อนนี่นะ ตอนที่เอาให้นนทิยาหลังไมค์ตอนนั้น ก็สุดยอดเด้อค่ะพระอาจารย์บางคนเพิ่นก็มักเลขสามตัวเพราะว่ามันเป็นเลขที่ว่าลงทุนน้อยบ่ได้ลงทุนหลาย
คันเลขสามตัวนี่พระอาจารย์มัก
ถ้าคำสามตัวข่อยมักหกเด้อข่อย
เอา
มักตัวใดค่ะสามตัว
มัก 176ซะไป167
167
1 167 167 167
อืม
สามตัวมัก167
แม่น167ทางบน
เลขปลดหนี้เพิ่นว่า
บน
แม่น มักตัวนั้น
แสดงว่าพระอาจารย์มักเลขสามตัวมัก167แต่ว่าเลขสองตัวนี่สามารถไปได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเน้นล่างหลายกว่าบนแม่นบ่คะเลขสองตัว
แม่นแม่นแม่น
เลขสามตัวคือ167
167ลองเบิ่ง แต่ว่าบ่ค่อยได้คำนวณปานใดดอกข้างบนก็ได้
เพราะว่าส่วนมากเลขสามตัวพระอาจารย์ให้นี่ก็บ่ได้ให้หลายตัวนนทิยาว่าน่าจะปล่อยนำกันได้เพราะว่ามันก็หางเดียวเลขข้างล่างเลขสองตัวก็บ่ได้ให้หลายคู่
167
นะคะ
เพราะว่ามันก็งามอยู่167 17งามคือกัน
บางท่านบางคนเพิ่นก็ ค่ะ
เลขเคยมาดูตัวนี้ก็ได้
ค่ะ
เลขเคยมาดู มันก็เคยออกดูซ้ำเลขตัวนี้ก็ได้
ค่ะ
อันตัวรองเด้อ 174
เอา
นี่ว่าคนยังว่า
แป้งเดี๋ยวแป้ง
อันนี้มีตัวร่อง
มีตัวรองอีก 174
เออตัวรอง 174 เจ็ดคือกันหั่นล่ะ
174
แต่ว่ามันเป็น
ตัวเน้นนี่คือ 167แม่นบ่ค่ะ
แม่น 167 ตัวรอง 174
ข่อยเป็นมัก 6 เลย ทำสามตัวข่อยอยู่นี่ ข่อยมักเลข 6
เน้น 167 รองคือ 174แม่นบ่ค่ะพระอาจารย์ นนทิยาเข้าใจถูกบ่
แม่นอยู่ แม่นอยู่
เลขสามตัวนี่
มีเท่านั้นล่ะ มีเท่านั้น
167 รอง 174
คันมันบ่มาหกก็มาสี่หั่นล่ะ ข้างบน
ค่ะ ข้างบน
มาหก
แต่ว่าเลข 74 78 นี่เน้นล่างกันบน อ้าว
แม่น
ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ วันนี้ขอเอฟซีโชคดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร ขอให้อายุวัณโณ สุขัง พลัง
ไม่ กำลังจะเจริญพรนะเพิ่น สาธุ สาธุ
ค่ะ
อาจารย์ปริศนา
แม่น
งวดนี้อาจารย์ไปให้ทั้งสองตัวและสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้มักกะจัด บ่มักกะเลื่อนผ่านนะพี่น้องเด้อ หรือเบิ่งเป็นการบันเทิง แต่ว่ามันก็น่าลงทุนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขมันก็มีบ่หลาย 174 167